เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่างเลย กินข้างหน้าไปเอา ย่างเลย ไปลุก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  ต้องเสียบ่ ย่างเลย ไปไปไป เส้นกลางก็จะ เปียกกว่า ขอบขอบนะครับนะเพราะว่างัวจะมารวม จะมารวมอยู่ อยู่เส้นกลางใต้พัดลมนี่ครับ นี่อะไรงัวไปอาบน้ำครับ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้าครับ นี่ลูกพี่ ลูกพี่กลับมาเปิดประตูให้นะครับเนาะ งัวกำลังยาง แล่นทันงัวมาเอา งัวหอดแล้วเด้งัว งัวทำดากแล้วเพราะว่าคอกหนึ่งบ้านได้ปิดนะครับเนาะ คอกต่อมาจะเข้าไปแล้ว เราต้อง ไล่งัวให้ ให้ทันเรางัวเสียผสมคอกนะครับเนาะ ผมก็ยังรออยู่หม่องเก่าอยู่ เพราะว่าให้เพิ่นไปไล่คอกหนึ่งก่อนแต่คอกสี่คอยตามหลังเพราะว่าคอกหนึ่งมันน้อย ไปหลายอย่างมันหอบแล้วครับเบิ่ง เบิ่งว่าหอบ มันจะอันโตมันจะเขย่ามันจะ เอิ้นยังวะ เราเห็นปะ มันจะกลวยนะครับเนาะ โตมันจะกลวย เพราะมันเมื่อยมันหอบมันหายใจแห้งอันนี้เป็นงัวพันธุ์อันนี้อันเดนมาร์กนะครับเนาะ ของเดนมาร์ก คอกนี้มีประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบตัวครับ อันนี้เป็นงัวลูกที่ห้า ห้าขึ้นไปหรือสาม หรือสามสี่ห้าขึ้นไปครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะมีประมาณสี่ตัว จังหมายเลขสามนี่อยู่ตั้งแต่ก่อนผมมาอยู่ เพราะว่าผมมาอยู่นี่ งัวประมาณเบอร์เก้าสิบนะครับเนาะ นี่มูสามร้อยพันผมเบิดนี่ครับสามพันนี่ จังเบอร์แปดร้อยนี่ เป็นงัวเก่าก่อนผมมาอีก นี่ตั้งแต่พศสองพันสิบสี่นะครับเนาะ งัวตัวนี้ อันนี้ก็พศสองพัน ห้าร้อยเออพศสองพันสอง สองสองนะครับเนาะ ก็ประมาณแปดปีนะครับเนาะงัวตัวนี้แปดปี เพิ่งจากนมมัน แปดปี ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ